สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าพาถักในช่องฮอมโครเชต์นะคะ พบกันคลิปนี้คุณป้าได้เอากระเป๋ามาฝากนะคะ มาถักกระเป๋ากัน ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ คุณป้าจะวัดให้ดูนะคะ ตรงความกว้างของกระเป๋าอยู่ที่ห้านิ้วครึ่ง ความสูงก็ห้านิ้วครึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ คุณป้าก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ คุณป้าจะสาธิตด้วยไหมเส้นจัมโบ้นะคะ หรือจะใช้เชือกฟอกก็ได้ค่ะ เส้นใหญ่ คุณป้าใช้เข็มทองเบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ ในการถัก งานจะเริ่มต้น ด้วยการถักโซ่ค่ะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขึ้นต้นโซ่สามสิบ โซ่สามสิบโซ่นะคะ ถักไปเลยค่ะ พอเราถักได้ครบสามสิบโซ่แล้ว ขึ้นต้นโซ่สาม ทิ่มลงตรงช่องแรก สองหลักนะคะ เราจะทิ่มลงตรงช่องเดียวนี้สามหลัก รวมทั้งโซ่นี่ก็เป็นสี่หลัก ต่อไปก็ถักปกติทุกโซ่ พันหนึ่งครั้งนะคะ ทุกโซ่เลย ถักไปจนมาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราจะถักซ้ำตรงที่เดิมอีกสามหลัก นะคะ ถักซ้ำสามหลัก นะคะ แล้วก็วนรอบมา ถัก ทุกหลักเหมือนเดิมนะคะ ตรงมุมนี้จะมีอยู่สามหลัก สังเกตว่าหลักตรงนี้จะตรงกันนะคะ แต่ตรงมุมนี้เราจะเพิ่มไว้สามหลัก ถักไปจน ครบแถวเลยค่ะ มาดูตอนจบแถว เราก็ รวบห่วงกับหลักแรกนะคะที่เป็นโซ่สาม สังเกตว่า ตรงมุมนี้ก็จะมีสามหลักนะคะ ตรงนี้ก็หลักจะตรงกัน ขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่สาม แถวที่สองนี่เราจะพันหนึ่งครั้ง ทุกหลักเลยนะคะไม่มีเพิ่ม นะคะ ทำไม่ครบ ทำให้จนจบแถวเลยนะคะ เราจะถักพันหนึ่งครั้งไปสามแถวนะคะ พอครบสามแถวแล้วเราจะขึ้นลาย ถักให้ครบสามแถวเลยค่ะ คุณป้าถักครบสามแถวแล้วนะคะ มาดูการขึ้นลายกันค่ะ เริ่มต้นโซ่สาม จิ้มลงที่เดิม พันหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้งข้ามไปสองโซ่ จิ้มลงโซ่ที่สาม พันหนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ ขออภัยค่ะ มันจะต้องมีโซ่อยู่ตรงนี้นะคะ ขึ้นต้นโซ่สี่ แบบนี้ค่ะ ข้ามสองหลักมาที่หลักที่สาม โซ่หนึ่ง พันหนึ่งครั้งจิ้มลงที่เดิม ข้ามสองหลัก ค่ะถักจนครบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแถวที่สองกันค่ะ แบบนี้นะคะ ลายง่ายๆเนาะเพื่อนๆ ถักไปด้วยกันเลยค่ะ คุณป้าก็จะจบแถวแล้วนะคะ ตรงที่เราจะจบแถวมันเหลืออยู่หนึ่งหลักไม่เป็นไรค่ะ ข้ามไปจบแถวเลยค่ะ เราจะขึ้นแถวต่อไป เลื่อนห่วง มาไว้ตรงกลางนี้นะคะ ขึ้นต้นโซ่สี่ ถักตามกันเลยนะคะ จะเป็นลายแบบนี้ เราจะถักลายนี้ไปอีก สองแถวนะคะ ตรงที่เราขึ้นลายจะมีอยู่สามแถว หนึ่ง สอง แล้วก็แถวต่อไป พอได้ช่วงลาย สามแถวแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีกันนะคะ ถักเลยค่ะ ให้ครบสาม ช่วงลายครบสามแถวนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาดูการเปลี่ยนสีกันนะคะ คุณป้าก็ถักมาได้ครบสามแถวแล้วนะคะ ช่วงลายนี้นะคะ ทีนี้มาดูการต่อสีกันค่ะ เราจะ เปลี่ยนสี โดยไม่ตัดด้ายนะคะ เราก็ใช้ ทำทำห่วงไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็เหมือนเดิมขึ้นต้นโซ่สี่ เราก็ถักลายเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนสี ค่ะ สีนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้นะคะ ถักไปอีกสองแถวค่ะ ถักสีครีมไปสองแถว คุณป้าก็ถักสีครีมมาครบสองแถวแล้ว ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะคะ เราจะปล่อยสีครีมไว้แล้วก็ดึงสีเขียวขึ้นมา ขึ้นต้นโซ่สี่เหมือนเดิม นะคะ ถัก สีเขียวไปอีกสามแถวค่ะ ครบสามแถวแล้วเดี๋ยวเรามาดู ตรงเปลี่ยนสีครีมกันนะคะ ค่ะคุณป้าก็ถักสีเขียวมาครบสามแถวแล้ว ต่อไปเราก็ เปลี่ยนสี ปล่อยสีเขียวไว้ดึงสีครีมขึ้นมานะคะ การเปลี่ยนสีง่ายมาก เราไม่ต้องไปตัดได้นะคะ ต่อไปเราจะถักสีครีม ไปอีกสองแถว เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดู ที่ถักเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะถักไปอีกเจ็ดแถวนะคะ สีครีมสองเขียวสามครีมสองแล้วเราจะถักฝาปิด ถักครบเจ็ดแถวแล้วเดี๋ยวมาดูตอนถักฝาปิดกันนะคะ สลับสี ตามที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนชอบเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ คุณป้าก็ถักมาครบแล้วนะคะ ตัวกระเป๋า ช่วงลาย จะมีอยู่สิบห้าแถวนะคะ ทั้งหมด ถึงตรงนี้มีสิบห้าแถว ความสูงของกระเป๋าจะอยู่ที่ ห้านิ้วครึ่งนะคะ เราจะทำปากกระเป๋ากันค่ะ เราจะถัก มาครบแถวแล้วเราจะต่อจากตรงนี้เลยใช้สีครีมนะคะ เดี๋ยวสีเขียวเราก็จะตัดแล้วก็เก็บได้ ทำตามคุณป้าเลยค่ะ โซ่สี่ ดูตรงนี้นะคะ เราจะ ใช้ด้ายเส้นเดียวนะคะ ควักเส้นหน้า แบบนี้นะคะ เราจะควักเส้นหน้าอย่างนี้นะคะ เราจะทำกลับไปกลับมานะคะ แถว ฝั่งนี้เราจะเหลือไว้ จะทำฝั่งเดียวนะคะ แถวต่อไปพลิก งานกลับ เลื่อนห่วง ขึ้นต้นโซ่สี่ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พันหนึ่งครั้งโซ่หนึ่ง แล้วก็พันหนึ่งครั้งลงช่องเดียวกัน แบบนี้ค่ะ เราจะถักพลิกกลับไปกลับมา เพื่อที่จะทำเป็น ปากกระเป๋าอย่างนี้นะคะ เราจะทำต่อไปอีก เจ็ดแถวนะคะ คุณป้าจะใช้สีครีมทำลงมาเจ็ดแถวนะคะ ปากกระเป๋า ทำครบเจ็ดแถวแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คุณป้าก็ถักปากกระเป๋ามาครบเจ็ดแถวแล้ว นะคะ เราจะทำฝาปิดแบบนี้ เราจะทำกระดุมนะคะ เราทำ นะคะ ทำกระดุมแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พอเราทำ ปากกระเป๋าครบแล้ว โซ่หนึ่งเราจะพลิกงานกลับนะคะ ถักคอทอ คุณป้าจะให้ดูตรงนี้ค่ะ เราจะถักคอทอมาครบ นับไปห้าตัว วี ห้าตัวนะคะ ที่ห้า พอครบห้าตัวแล้ว เราจะทำโซ่สิบ ข้ามตัว วี หนึ่งตัว นะคะมันจะอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ เราจะทำที่ติดกระดุมตรงนี้แล้วก็ถักทอคอ จนครบแถวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำกระดุมกันนะคะ ถักทอคอครบ เราก็ ครบแถวแล้วตัดได้เลยค่ะ ใช้เข็มสอยก็ได้ค่ะ เก็บได้ เดี๋ยวคุณป้าจะใช้เข็ม เก็บได้ให้ ชิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกระดุมกันค่ะ วิธีทำกระดุม ทำเป็นวงกลมนะคะ โซ่หนึ่ง เราจะคอทอ หกครั้งนะคะ แล้วก็รูด แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะถัก ตัวที ถักทีคือ ควักขึ้นมาให้ได้สามเส้นแล้วลอดผ่าน แบบนี้นะคะ ทำจน ครบ รอบแถวจะประมาณหกครั้งนะคะ ทำให้ครบรอบแถวเลยค่ะ คุณป้าถักตัวทีได้ครบรอบแล้วนะคะ จะอยู่ประมาณที่ เก้าถึงสิบ ครั้งนะคะ ไม่ใช่หกนะคะ ขออภัยด้วย ให้เต็มค่ะ ให้ตรงเต็มวงกลมเลยนะคะ ต่อไปเราจะถักพันหนึ่งครั้ง ให้เต็มวงกลมเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ทำเป็นกระดุมนะคะ เดี๋ยวถักเต็มแล้วมันจะได้แบบนี้เราจะพลิกกลับแบบนี้นะคะ จะได้กระดุม ถักให้เต็มวงกลมเลยค่ะ พอเราถักเต็มวงกลมนะคะ เราก็จบแถว พลิกกลับนะคะ เราก็จะได้กระดุมแล้วนะคะ สวยงาม ตัดได้แล้วก็รูดตรงนี้เลยนะคะค่ะ แล้วก็จะได้งานแบบนี้ เดี๋ยวเราจะใช้เข็มสอยนะคะ สอยรอบ แล้วก็รูดให้มันเป็นกระดุมแบบนี้นะคะ ก็เย็บติดเลยค่ะ นะคะ แบบนี้เราได้กระดุมแล้วนะคะ เย็บติดก็ไม่ยากเนาะ ต่อไปเราจะมาทำสายกระเป๋า เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ คุณป้าจะใช้สีเขียวนะคะ ถักโซ่ คุณป้าถักโซ่ไป สองร้อยห้าสิบโซ่นะคะ เพื่อนๆถักเลยค่ะ ถักให้ครบสองร้อยห้าสิบโซ่ พอเราถักโซ่ได้ครบสองร้อยห้าสิบโซ่แล้วนะคะ เราจะมา ติดสายกระเป๋า ลงตรงนี้เลยนะคะ คอทอ สักสองรอบค่ะ ต่อไปเราก็ ถักคอทอ จนครบ สองร้อยห้าสิบโซ่เลยนะคะ ถักคอทอโดยรอบเลยรอบสายกระเป๋าแล้วก็ มาติดกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แข็งแรงเนาะ ค่ะเราก็จะได้สายกระเป๋ากันแล้วค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะเย็บกระดุมติดนะคะ แบบนี้กระดุมสวย ถ้าเพื่อนๆอยากให้กระดุมเล็กกว่านี้ก็ ถักรอบ นะคะ เราจะเย็บแบบนี้นะคะค่ะกระเป๋าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำเร็จก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องฮอมโครเชต์นะคะ กดกระดิ่งไว้รอรับคลิปใหม่ของคุณป้านะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ